แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะ สำหรับการโอนเงินสด หนึ่งหมื่น บาท ให้กับกลุ่มเปราะบาง วันนี้โอนเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง เลขสอง และเลขสามนะคะ คลิปนี้มีความคืบหน้าสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนสำหรับการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ และวิธีแก้ไขสถานะสำหรับคนที่พลาดไม่ได้เงินหมื่น ตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบห้า กันยายนที่มีการโอนเป็นวันแรกนะคะ เช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดก็ต้องส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ หัวข้อหลักของคลิปนี้เราจะมาเปิดขั้นตอนแก้ไขสถานะ ของคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์เงินหมื่น ตั้งแต่วันแรก ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา และอัปเดตความคืบหน้าการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบใหม่นะคะ เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะว่า ยี่สิบห้า กันยายนวันนี้ได้มีการโอนเงินสำหรับกลุ่มเปราะบางรับเงินสดกันคนละ หนึ่งหมื่น บาทไปเรียบร้อยแล้ว โดยเวลา เก้า นาฬิกานายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรได้กดปุ่ม Kick Off โอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยล่าสุดนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้อัปเดตว่าสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ขอให้รีบดำเนินการให้เรียบร้อยผ่านทาง เอ ที เอ็ม และสาขาธนาคารที่รับโอนเงิน ส่วนผู้พิการอีก เก้าหมื่น กว่ารายที่ยังมีสถานะต้องไปแก้ไขเช่น บัตรหมดอายุหรือข้อมูลบัตรผิดพลาด ยังไม่ได้เชื่อมข้อมูลในการรับโอนเงินก็ขอให้ประสานกับทางพม.เพื่อแก้ไขสถานะของบัตรให้เรียบร้อย ก่อนที่จะไม่ได้รับเงินนะคะ โดยหลังจากนี้รัฐบาลจะมีการโอนเงินซ้ำให้อีก สาม ครั้งด้วยกัน ภายในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ยี่สิบสอง พฤศจิกายน และ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกเจ็ด หากกระบวนการทั้งหมดเสร็จสิ้น แต่หากมีผู้ มีสิทธิ์ที่ดำเนินการไม่ครบถ้วน จะถือว่าท่านประสงค์ไม่รับสิทธิ์กระตุ้นเศรษฐกิจดังกล่าวนี้ มาดูวิธีแก้ไขสำหรับผู้พิการเพื่อรับสิทธิ์เงิน หนึ่งหมื่น บาท เบื้องต้นนะคะ ขั้นตอนการขอบัตรประจำตัวคนพิการ คนพิการเข้ารับการตรวจ เพื่อขอรับเอกสารรับรองความพิการหน้าโรงพยาบาลของรัฐ สอง ตรวจสอบเอกสารข้อเท็จจริง สาม บันทึกข้อมูล สี่ ยื่นบัตรขึ้นทะเบียน ห้า รอรับสิทธิ์เบี้ยความพิการ เอกสารที่ใช้ในการรับ เอกสารที่ใช้ในการขอรับบัตรประจำตัวคนพิการอย่างละหนึ่งฉบับนะคะ ก็จะมี หนึ่ง เอกสารรับรองความพิการจากโรงพยาบาลของรัฐ สอง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือสำเนาสูติบัตรคนพิการนะคะ สาม สำเนาทะเบียนบ้านคนพิการ สี่ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านผู้ดูแล ห้า รูปถ่ายคนพิการหนึ่งนิ้ว กรณีคนพิการไม่สามารถมาด้วยตนเองนะคะ กรณีผู้ที่จะเป็นผู้ดูแลคนพิการไม่ใช่ญาติร่วมสายโลหิต หรือทะเบียนบ้านไม่ได้อยู่ร่วมกันกับคนพิการ ให้ข้าราชการกำนันหรือผู้ใหญ่บ้าน รับรองบุคคลนั้นว่าเป็นผู้ดูแลคนพิการ พร้อมสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรข้าราชการอย่างละหนึ่งฉบับ ส่วนกรณีที่มีความกังวลว่ากลุ่มเปราะบางจะนำเงิน หนึ่งหมื่น บาทไปชำระหนี้นอกระบบและทำให้ไม่เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างแท้จริงนั้นนายจุลพันธ์กล่าวว่าการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบกระทรวงมหาดไทยเป็นแม่งาน ร่วมกับกระทรวงการคลังได้เดินหน้าตั้งแต่สมัยอดีตนายกเศรษฐาทวีสินและยังไม่ได้หยุดซึ่งมีความคืบหน้าในเรื่องนี้อย่างขณะเดียวกันขณะนี้เงินเข้าถึงมือพี่น้องกลุ่มเปราะบางก็ขอให้เขาได้มีโอกาสใช้เงินอย่างเป็นประโยชน์กับชีวิตจากการโอนเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้นะคะเชื่อได้เลยว่าทั้งตลาดสดตลาดค้าส่งตลาดค้าปลีกมีความคึกคักมากนี่ก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจที่สำเร็จและล่าสุดนะคะได้มีคำถามว่าเมื่อไหร่จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกครั้งอย่างไรก็ตามนะคะสถานะของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะมีการทบทวนทุกสองปีซึ่งคาดว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนอีกครั้งในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผ่านการอนุมัติของคณะรัฐมนตรีหรือครม.ก่อนซึ่งหากประชาชนคนไหนเคยถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้หมายความว่าจะได้สิทธิ์ในรอบนี้เนื่องจากบัตรของท่านไม่ได้อยู่ในกรอบของผู้ได้รับสิทธิ์ ซึ่งเกณฑ์การได้รับสิทธิ์นั้นจะดูว่าท่านได้รับเงินช่วยเหลือรายเดือนตามสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า อยู่หรือไม่ หากได้รับก็จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาททั้งนี้หากมีข้อผิดพลาดเรื่องรายชื่อตกหล่นทางภาครัฐจะเปิดโอกาสให้มีการคุยกับทางจังหวัดเพื่อสอบถามกับทางอำเภอหรือเขตในท้องที่เพื่อตรวจสอบอีกครั้งต่อไปนะคะนี่คือความคืบหน้าล่าสุดสำหรับการโอนเงินวันที่สอง ยี่สิบหก กันยายนและคนที่ตกหล่นมีวิธีแก้ไขอย่างไรและอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนจะเปิดให้ลงทะเบียนอีกเมื่อไหร่นะคะอัปเดตข่าวดีนี้ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด